ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม Xero สิบ กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึง ห้า ตัวละครที่มีทีมให้เล่นโคตรน้อยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหากัน ผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับ Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้จริงมากกว่าแสนคน เติมถูกเติมไวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ website clever pay game dot com สามารถเติม Genshin ได้ง่ายๆ โดยใช้แค่ ยู ไอ ดี เพียงเท่านั้น และก็อย่าลืมกรอก Code Xero สิบ เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติม นอกจากนี้ยังเติมได้อีกหลายเกมอย่างสะดวกและปลอดภัย ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลยครับ จำไว้นะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้องที่ Clever Pay ครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่การจัดอันดับ และก็ตัวละครทั้งหมดที่ผมได้เลือกมาในคลิปนี้เนี่ย ผมพิจารณาจากความสามารถของตัวละครเป็นหลักนะครับ และในเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ว่ามันจะมีตัวละครตัวไหนบ้างที่มีทีมให้เล่นโคตรน้อย สำหรับตัวละครตัวแรกก็คือ amber ครับ amber เนี่ยก็จะเป็นตัวละครสี่ดาวแจกฟรีธาตุไฟใช้ธนูเป็นอาวุธ ซึ่งสาเหตุที่น้อง amber มาติดอยู่ในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่า skill ของน้องไม่ว่าจะเป็น active หรือ passive มันแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ แถมต่อให้จะเอาน้องไปเล่นเป็น damage หลัก damage ของน้อง amber เนี่ยก็แรงสู้ตัว damage หลักแท้ๆไม่ได้ครับ จึงเป็นสาเหตุหลักเลยครับที่ผมให้ amber มาติดอยู่ในคลิปนี้ ตัวละครตัวที่ 2 ก็คือซินหยานครับ ซินหยานก็จะเป็นตัวละครสี่ดาวธาตุไฟใช้ดาบใหญ่เป็นอาวุธ สาเหตุที่น้องมาอยู่ในคลิปนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับ amber เลยครับ คือ skill ไม่ค่อยมีประโยชน์ แถม damage ก็น้อยอีก ผมก็เลยถือวิสาสะเอาน้องมาอยู่ในคลิปนี้ด้วยครับ ตัวละครตัวที่ สาม ก็คือ candace ครับ candace เป็นตัวละครสี่ดาวธาตุน้ำใช้หอกเป็นอาวุธ สาเหตุหลักๆที่ candace มาอยู่ในคลิปนี้เนี่ย คือจริงอยู่นะครับที่ความสามารถในการ buff ของ candace มันค่อนข้างดี แต่ในหลาย ๆ ทีมที่ candace เล่นได้เนี่ย มักจะมีตัวละครตัวอื่นทำหน้าที่ตรงนี้อยู่แล้วครับ หรือพูดง่ายๆก็คือใส่ตัวอื่นคุ้มกว่าครับ ตัวละครตัวที่ สี่ ก็คือ qiqi ครับ qiqi เนี่ยเป็นตัวละคร ห้า ดาวหลุด rate ธาตุน้ำแข็งใช้ดาบเป็นอาวุธ ซึ่งสาเหตุที่น้อง qiqi มาอยู่ในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าในทีมที่น้องสามารถไปได้ มักจะเป็นทีมที่ใส่ตัวอื่นไปแล้วคุ้มกว่าครับ และถึงแม้ว่าการมาของฟูรินะจะทำให้ตัวฮิวหมู่ทุกตัว รวมถึง qiqi ด้วยหุ้นขึ้นก็จริง แต่ก็อย่างที่บอกไปครับ ว่าสุดท้ายใส่ตัวอื่นไปก็คุ้มกว่าครับ และตัวละครตัวสุดท้ายในคลิปนี้ก็คือ kaeya ครับ kaeya เนี่ยก็จะเป็นตัวละครสี่ดาวแจกฟรีธาตุน้ำแข็งใช้ดาบเป็นอาวุธ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ kaeya ได้มาอยู่ในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่า kaeya เป็นตัวละครที่ใส่ไปแล้วไม่คุ้มในหลาย ๆ ทีมครับ คือมันก็จริงอยู่นะครับที่ kaeya เป็นตัวทำ damage น้ำแข็งที่ค่อนข้างดีพอสมควร แต่มันมีตัวอื่นทำได้ดีกว่าครับทำให้ทีมที่ kaeya เล่นได้และดีจริง ๆ มันมีค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาคลิปวิดีโอในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสิ่งที่ผมได้พูดไป ถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ และถ้าคุณผู้ชมชอบวิดีโอของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ